สุดแกร่ง บอคเซียไทย กวาด 8 จาก 11 ทองครองเจ้าอาเซียนพาราเกม 2022 นักกีฬาบ็อกเซียไทยกวาด 8 เหรียญทองจากที่มีชิงชัยทั้งหมด 11 เหรียญทองครองเจ้าอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 11 ที่เมืองสุรากาตา โซโล ประเทศอินโดนีเซียพรโชคลาภเย็นนักกีฬาบ็อกเซียมือหนึ่งโลกลั่นประมาทไม่ได้เพราะหลายชาติมีการพัฒนาขึ้นมาก มหกรรมกีฬาคนพิการอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 11 ที่เมืองสุรากาตา โซโล ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม 2565 การกีฬาแห่งประเทศไทยและกองทุนพัฒนาการการและแห่งชาติให้การสนับสนุนทัพนักกีฬาคนพิการไทยและเจ้าหน้าที่รวมทั้งสิ้น 479 คนร่วมชิงชัยสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาทีสปอร์ต 7 ถ่ายทอดสดตลอดการแข่งขันทุกแพลตฟอร์มทั้งทางช่องทีสปอร์ต 7 และ Facebook Fanpage ทีสปอร์ต 7 กีฬาบ็อกเซียแข่งขันที่กฟก UNS Sport Hall เมืองโซโลประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมเป็นการชิงชัยวันสุดท้ายลงแข่งขันทั้งหมด 3 คู่ในระบบแข่งแบบพบกันหมดโดยในประเภทคู่ผสมคลาส BC4 มี 3 ชาติแข่งขันได้แก่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และไทย ผลงาน 2 นัดแรกไทยชนะฟิลิปปินส์ 4-2 และอินโดนีเซียชนะฟิลิปปินส์ 6-3 ทำให้เกมนัดสุดท้ายไทยพบอินโดนีเซียทีมใดชนะจะคว้าเหรียญทองทันทีโดยทีมไทยประกอบด้วยเปเล่พรโชคลาภเย็นกับเฟรม ชาลิสาเขียวจันทราผลปรากฏว่าพรโชคกับชาลิสาโชว์ความแม่นยำโยนเอาชนะได้ 6-1 คะแนนคว้าเหรียญทองไปครอง ประเภททีมผสมคลาส BC1 BC2 มี 3 ชาติแข่งขันคืออินโดนีเซีย ลาวและไทยโดยผลงานกันใน 2 นัดแรกไทยชนะลาว 20-0 และอินโดนีเซียชนะลาว 16-1 นัดสุดท้ายไทยพบอินโดนีเซียทีมใดชนะจะคว้าเหรียญทองทันทีโดยทีมไทยประกอบด้วยต่อ วัชรพลวงศา ภูมิ ภาคภูมิลินชุมและฝน สตนันท์พรหมสิริสามารถเอาชนะอินโดนีเซีย 11-6 คะแนนคว้าเพิ่มได้อีก 1 เหรียญทอง ประเภทคู่ผสมคลาส BC3 ที่มี 3 ชาติแข่งขันคืออินโดนีเซีย สิงคโปร์และไทยผลงานกันใน 2 นัดแรกไทยชนะอินโดนีเซีย 8-1 และสิงคโปร์ชนะอินโดนีเซีย 6-2 นัดสุดท้ายไทยชิงกับสิงคโปร์ทีมใดชนะจะคว้าเหรียญทองทันทีโดยทีมไทยประกอบด้วยปัดลดามณีกล้าหาญกับตั้ม อักเดชชูชื่นกลิ่นไพ่สิงคโปร์ 1-3 ได้เพียงเหรียญเงิน สรุปการแข่งขันบ็อกเซียในศึกอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 11 มีการชิงชัย 11 เหรียญทองทัพบ็อกเซียทีมชาติไทยที่คว้าเหรียญรางวัลไปก่อนหน้านี้ 6 เหรียญทอง 4 เหรียญเงินวนอสุดท้ายได้เพิ่มอีก 3 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินรวมกวาดไปทั้งหมด 8 เหรียญทองกับ 5 เหรียญเงินคว้าตำแหน่งเจ้าเหรียญทองกีฬาบ็อกเซียไปครอง พรโชคลาภเย็นนักกีฬาบ็อกเซียมือหนึ่งโลกกล่าวว่าการเล่นกับเจ้าภาพในนัดตัดสินค่อนข้างกดดันแต่ก็ยังควบคุมสติแก้เกมได้และกลับมาชนะในที่สุดซึ่งศักยภาพของนักกีฬาไทยยังเหนือกว่าทุกชาติในอาเซียนแต่ชาติอื่นๆก็เริ่มที่จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดดังนั้นในการแข่งขันครั้งต่อๆไปจะประมาทไม่ได้ทุกคนต้องฝึกซ้อมและพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อไม่ให้ถูกไล่ตามทัน